สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย กับช่อง Star Payakorn โดยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ด้วยการใช้โปรแกรมหรือแอปผูกดวงที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ให้บริการผูกดวง เพื่อความแม่นยำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเดือนปี พ.ศ. และเวลาเกิด รวมทั้งสถานที่เกิด หรือท่านสามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดไว้ในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรับการผูกดวงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อนจะรับฟังคำพยากรณ์สรุปภาพรวมดวงชะตาประจำปี 2564 ขอความกรุณาจากท่านช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สรุปภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำปี 2564 พิจารณาจากการโคจรของดาวพฤหัสบดีช่วงต้นปีถึงวันที่ 29 มีนาคม และช่วงวันที่ 28 กันยายน ถึง 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีโคจรในราศีมังกรในภพกัมมะ มีโชคลาภผลประโยชน์ ผู้ใหญ่คนดีมีความรู้ความสามารถ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ มีการสมาคมกับผู้ใหญ่ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี การงานโชคดี มีความเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้ทำงานสาธารณะ แต่ก็ควรระวังความเสียหายอันเกิดจากตำแหน่งหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบ อาจจะเกิดความผิดพลาดเดือดร้อนจากการทำงาน ส่วนช่วงวันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 28 กันยายน และช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี ดาวพฤหัสโคจรในราศีกุมภพลาภะ สติปัญญาดีมีความคิดอ่านแจ่มใส จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ มีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถเต็มที่ การงานดี สุขภาพดี ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโชคลาภ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ จะได้ลาภ ผล รายได้ ผลประโยชน์จากมิตรสหาย ผู้ใหญ่ มีโอกาสได้หลักทรัพย์ บ้าน ที่ดิน และยานพาหนะ จะได้รับการยอมรับเชื่อถือ ประสบความสำเร็จเกินความคาดฝัน แต่ระวังจะผิดพลาดเรื่องการเก็งกำไร หรือถูกฉ้อโกงเรื่องผลประโยชน์ตอบแทน ควรรอบคอบเรื่องการคบเพื่อน ระวังถูกหลอกลวงทำให้เสียผลประโยชน์ได้ง่าย เมื่อมาพิจารณาเกณฑ์ของดาวเสาร์ ในการโคจรของดาวเสาร์ช่วงต้นปีถึงสิ้นปี ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกร ภายใต้ภพที่10คือภพกัมมะ เป็นเกษตร ส่งผลให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จ การงานมีการพัฒนาเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รายได้ผลประโยชน์มากขึ้น แต่ต้องทำงานหนักหรือแบกรับภาระความรับผิดชอบมากขึ้น อาจเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับงาน จะได้ทำงานสำคัญ แต่ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคเหนื่อยยากก่อน จึงจะประสบความสำเร็จ ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ คนสูงอายุ อาจเจ็บไข้ได้ป่วยต้องรักษาพยาบาล จะมีการซ่อมแซมสำนักงาน ซ่อมแซมบ้านเรือน หลักทรัพย์และยานพาหนะ ส่วนพระราหู ต้นปีถึงสิ้นปี ราหูจะโคจรในราศีพฤษภในภพกดุมภะ เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ระวังจะเกิดความยุ่งยากเรื่องการเงิน มีการเปลี่ยนแปลงผันผวนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเกินความคาดหมาย รายได้ที่เข้ามาจะเก็บรักษาไว้ไม่ค่อยได้ มีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่าย ควรพยายามรักษาทรัพย์สินเงินทองให้ดี ระมัดระวังการเป็นหนี้สินระยะยาว ควรจัดระเบียบวางแผนการเงินให้ดี จึงจะอยู่รอดปลอดภัยได้ และนี่คือคำพยากรณ์สรุปภาพรวมดวงชะตา ประจำปี 2564 เพื่อให้ทุกท่านใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง และก้าวเดินต่อไปด้วยพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง ขอบคุณและสวัสดีครับ